ช่วงนี้จะไปไหนมาไหนเนี่ยเรื่องของอากาศไม่ค่อยเป็นใจ
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้เชียงใหม่นี่ก็อันดับหนึ่งของโลกนะเมื่อวานนี้หนักทีเดียวนะฮะคือที่พูดถึงเรื่องของอากาศเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหายใจเข้าไปก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
ค่ะ
อาการวิงเวียนศีรษะก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะมีทางเลือกดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมครับเราสามารถที่จะเพิ่มเติมความหอมเย็นสดชื่นให้กับทุกวันได้ครับอยากให้คุณผู้ชมพกเอาไว้นะฮะสำหรับยาหม่องน้ำเซียงพิวอิ๊วสองสูตรครับที่ตอบโจทย์ทุกการบรรเทายาหม่องน้ำที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานครับ ปัจจุบันนี้ตัวยาจะมีให้เลือกสองสูตรนะครับยาหม่องน้ำเซียงพิวอิ๊วสูตรหนึ่งน้ำใสสีส้มออกแดงสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติโดยกลิ่นจาก cinnamon oil หรือน้ำมันอบเชยและ clove oil น้ำมันกานพลูน้ำมันเปปเปอร์มินต์เมนทอลและการบูน ยาหม่องน้ำเซียงพิวอิ๊วสูตรสองน้ำใสครับให้กลิ่นหอมเย็นสดชื่นจาก peppermint oil เมนทอลผสมกับน้ำมัน cinnamon และ clove oil ที่ทำมาจากน้ำมันกานพลูมีสรรพคุณบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมีให้เลือกหลายขนาดพกพาง่ายและหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วประเทศยาหม่องน้ำเซียงพิวอิ๊วตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา